สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้อยู่ในช่วงของการลดราคานะคะ นอกจากบ้านจะสวยแล้วนะคะ พื้นที่น่าอยู่ค่ะ ภายในตกแต่งสวยงามค่ะ บรรยากาศดีๆนะคะ ทุกท่านภายในนะคะ ตกแต่งไว้แบบนี้เลยค่ะ สวยงามพร้อมอยู่นะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ด้านนอกสามารถจอดรถได้มากกว่า 3 คันเลยนะคะ โคมไฟอย่างสวยเลยค่ะ ทุกท่านฝ้าหลุมด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ 1 งาน 25.4 ตารางวาค่ะ อยู่ที่บ้านห้วยทราย ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในเขตของชุมชน ราคา 1,600,000 บาทเท่านั้นนะคะ อยู่ในช่วงลดราคาพิเศษนะคะ ช่วงนี้ บ้านพร้อมที่ดิน 1 งาน 25.4 ตารางวานะคะ อยู่ใกล้เขื่อนอุบลรัตน์ 2 กิโลเมตรค่ะ อยู่ห่างจากสนามกอล์ฟ 2.4 กิโลเมตร อยู่ห่างจากตลาดเทศบาลเขื่อนอุบลรัตน์ 2.4 กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลอุบลรัตน์ 2.9 กิโลเมตรค่ะ และอยู่ห่างจากบางแสน 2 6.7 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ สนใจสามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ